นัตถิโลเกพลังนามะ แรงใดในโลกไม่เท่าแรงโยกอาตมา สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ต้นรายงานตัวครับ
เสียงหิมะที่ละลายหยดลงจากหน้าผาดังแว่วเบาๆ แต่ทันใดนั้น เสียงคำรามลึกลับก็ดังสะท้อนออกมาจากถ้ำมืดด้านข้าง เงาดำมหึมาเคลื่อนออกมา ปีศาจกินเนื้อ ดวงตาแดงก่ำ กรงเล็บยาวแหลม มันยกเท้าใหญ่เท่าลำต้นไม้ ก้าวตรงมาหาคุณอย่างเชื่องช้า คุณจะทำยังไง หนีไปไหนก็ไม่ทันแล้ว วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของลิงตัวเล็กๆ ที่เคยเผชิญหน้ากับปีศาจกินเนื้อ และเอาชีวิตรอดมาได้ ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยปัญญาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทานรอบโลก รายการที่จะพาคุณเดินทางข้ามภูเขา ป่า ทะเลทราย และหุบเขา เพื่อฟังเรื่องเล่าพื้นบ้านที่ผู้คนถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้เราจะไปที่ภูฏาน ประเทศเล็กๆ แห่งเทือกเขาหิมาลัย ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งความสงบ งดงาม และเต็มไปด้วยนิทานพื้นบ้าน หนึ่งในเรื่องเล่าที่นิยมเล่ารอบกองไฟในหมู่บ้านคือ เรื่องลิงกับปีศาจกินเนื้อ หากพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนภูเขาหิมาลัยสูงตระหง่าน ปกคลุมด้วยหมอกหนา มีฝูงลิงอาศัยอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ริมหุบเขา พวกมันใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย วิ่งเล่น กินผลไม้ ดื่มน้ำจากธารหิมะละลาย แต่ทุกตัวต่างหวาดกลัวสิ่งหนึ่ง คือปีศาจกินเนื้อ ผู้ครองถ้ำมืดบนหน้าผาสูงชัน มันเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างสูงใหญ่ ดวงตาแดงฉาน ชอบล่าเหยื่อเป็นสัตว์ หรือแม้แต่มนุษย์ที่หลงทาง เสียงคำรามของมันเพียงแว่ว ก็ทำให้สัตว์ทั้งป่าสั่นสะท้าน วันหนึ่ง ลิงน้อยตัวหนึ่งออกมาเล่นไกลเกินไป มันปีนตามกิ่งไม้จนพลัดหลง และแล้วเสียงหอบหายใจหนักหน่วงก็ดังมาจากด้านหลัง เฮ้อเจอตัวแล้ว เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นพร้อมกับเงามืดปกคลุมพื้นหญ้า ปีศาจกินเนื้อยืนอยู่ตรงนั้น สายตาเต็มไปด้วยความหิวโหย ลิงตัวน้อยตกใจสุดขีด หัวใจเต้นแรง มันรู้ดีว่ากำลังไม่อาจสู้ได้เลย แต่แทนที่จะร้องไห้ มันกลับกัดฟันตั้งสติ คิดหาทางเอาตัวรอด ท่านปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ลิงกล่าวเสียงสั่น หากท่านจะกินข้าก็ได้หรอกนะ แต่ท่านรู้ไหมว่ามีลิงตัวโตและอ้วนพีอยู่ไม่ไกลจากที่นี้ กินข้าไป ท่านก็คงไม่อิ่มหรอก ปีศาจเลียริมฝีปากด้วยความอยาก ลิงอ้วนกว่า อยู่ที่ไหน บอกมาซะ ลิงรีบชี้ไปที่ธารน้ำใสด้านล่าง ที่นั่น ในน้ำสะท้อนเงาลิงตัวอ้วนมากมากอยู่ค่ะ ท่านไปดูสิ รับรองใหญ่กว่าข้าสิบเท่า ปีศาจหัวเราะลั่น <laughs> ถ้าเป็นจริงข้าจะได้กินอิ่มจนลืมโลก มันรีบวิ่งลงไปยังธารน้ำแล้วก้มหน้ามองลงไป สิ่งที่มันเห็นคือเงาสะท้อนของตัวมันเอง แต่เพราะน้ำสั่นไหว เงาดูบิดเบี้ยวใหญ่โต ปีศาจตาลุกวาว โอ้โห ลิงตัวอ้วนจริงด้วย อยู่ใต้น้ำงั้นหรือ มันไม่รอช้า โผกระโจนลงไปเต็มแรง ตูม น้ำกระจายไปทั่วหุบเขา แต่แทนที่จะได้ลิงอ้วน มันกลับจมน้ำไปเอง ดิ้นรนจนเหนื่อยหอบ แล้วหนีหายเข้าป่าลึกไป ส่วนลิงน้อยยืนหัวเราะกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่บนกิ่งไม้ <laughs> ใช้แต่กำลังโดยไม่คิดให้รอบคอบก็ต้องเจ็บตัวเองแบบนี้แหละ ตั้งแต่นั้นมา ปีศาจกินเนื้อก็ไม่กล้าเข้าใกล้ธารน้ำนั้นอีก และลิงน้อยก็กลับฝูงได้อย่างปลอดภัย ลิงน้อยแทนคนตัวเล็กผู้ไร้กำลัง แต่รอดด้วยสติปัญญาและความไหวพริบ ปีศาจกินเนื้อ สื่อถึงสัญลักษณ์ของความโง่เขลา ใช้แต่กำลังไม่ใช้สมอง น้ำและเงา สะท้อนแนวคิดเรื่องมายา สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริง นิทานเรื่องนี้ถูกเล่ารอบกองไฟในหมู่บ้านภูฏาน เพื่อสอนเด็กๆว่า การใช้สติปัญญาและความเฉลียวฉลาด สามารถช่วยให้เรารอดพ้นจากภัยที่ดูยิ่งใหญ่เกินเอื้อม ภูฏานเป็นสังคมที่เน้นความสงบ และปัญญา การที่ลิงหลอกปีศาจได้ จึงสะท้อนความเชื่อว่า ผู้มีปัญญาย่อมอยู่รอด แม้จะเป็นผู้ที่ดูอ่อนแอก็ตาม นี่คือเรื่องลิงกับปีศาจกินเนื้อจากภูฏาน นิทานเรื่องที่อาจฟังดูสนุกปนตลก แต่เต็มไปด้วยข้อคิดลึกซึ้ง มันเตือนเราว่า ต่อให้เผชิญภัยใหญ่เพียงใด ถ้าเรายังมีสติและใช้สมอง ปัญญาจะพาเราให้รอดได้เสมอ และสิ่งที่ดูน่ากลัวที่สุด บางทีก็อาจจะพังพินาศเพราะความเขลาของมันเอง พบกันใหม่ในนิทานรอบโลกต่อหน้า เราจะพาคุณเดินทางไปอีกดินแดนที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน แล้วคุณจะเห็นว่าทุกมุมโลกต่างมีเรื่องเล่าไว้สอนใจ สวัสดีครับ